จ๋า ว่าไงลูกว่าไงว่าไง ว่าไงคะ
มัดผมเอาหนังยางมา
โอ้ยมามาเปิดพัดลมแน่นี่พัดลมทำไมมันร้อนจังเนี่ย
ฮ้อน
ฮะ
ไอพี่ปา
อะ
มัดผมให้น้อยเพิ่นว่า
ผมไม่น้อย
มานี่เร็ว
ไหนไหนเป็นไรลูกเป็นไรยายดูสิ
มาพี่ปาทำให้เร็วๆ
ไหน
จังสั่นเนี่ย
ไหนยายลูกเป็นไร
ว่าใส่เนี่ย
เป็นไรคะ
สายแล้ว
ที่ละตัวแขน
เป็นไร ไหนยายดูสิว้ายหนูใส่เสื้อสวยจังเลยลูก
ไปน้
อืมไปลำไปลำที่ไหนอะลูก
พยายามหน่อยแต่ทำไมยามนะ
ไปน้ำไปน้
โอ้ อ๋อไปลำเหรอคะไปลำกับ
ไปน้
กับพ่อเหรอลูกไปลำกับพ่อกับแม่ใช่ไหม ว้ายไปลำยังไงน้องเป็นสาวขอนแก่นยังบอกเคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีจง เป็นสาวเหรอชัวเป็นสาวเหรอใช่เสือตัวนี้แม่โอ้ยเป็นเช้าเหรอนี่แม่ อะไรอะไร
เอ๊ะจะมีบอก
อืม
ำมาช่องปูนเนี่ย
ใส่เอสใส่พอดีตัวนี้
เออใจเย็น
มาเข้ากล้องเหรอลูก แดงจะมาเข้ากล้องพี่น้องขอเข่าน้ำแน่จากคาแน่เขาว่า นะไอ้ไรสดเขาก็มาเขาเคยอยู่น้ำกล้อง แดง โอ้ยบุญอะถ่ายรูปไอ้โอ้ยถ่ายรูปไอ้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 แดง เขาที่เป็นเนาะ อืม แดงมาแล้ว แดงมาแล้วถ่ายรูปเห็นไหมนะเขาถ่ายรูป
ใส่ลูก
เมื่อ เมื่อคืนนี่
รถใส่ข่อยโป้งคนนึง
เมื่อคืนนี่ข่อยไล่สด โอ้แมนข่อยไล่อัด
ข่อยแม่ก้มเบิ้งแม่ก้มเบิ้ง
กี
เออคุ้งมาอย่างไรนี่ โอ้ตดใส่ยายบี
โอ้ย
ร้านข่อย
ว่าแค่นั้นเนาะ
เออ
ร้านข่อย คุณ เจ้าเบิ้ง ปูนอยู่พื้นปูน
ตดก็ตดว่า
โอ้ยกระตัวใส่ดังเขาก็
เออตดใส่กะกักเนี่ยไม่เปิดผ่าออกคุ้งหมดเลย
อืม บอกเขาเปิดเบิ้งได้ก่อน
เออ
ได้คู่นี่เอง คู่เป่าปากมาสองมือแล้ว
เปิดเบิ้งได้กับใส่เขา
เออตดใส่เช็ดแต่ใส่ยายบีตดใส่ยายบีเสย
เฮ้ยไหม อืม
อย่าลูกอย่าเอาอย่าเล่นอย่าเล่น
เห็นน้ำลายระบาดเจ้า
ถ้าเล่นน้ำลายสิก็สงสัยสิได้กินยาถ่ายแล้วเพราะว่าสองปีแล้ว
อืม
เพราะว่าตอนนั้นให้เครื่อง ปี
มาอยู่จากปีแล้ว
ปีนึงอะไรนี่
ก็ปีปีนึงเต็มเต็มแต่
มากินน้
มากินน้ำ
เอาเครื่องไปแย่แต่
ฮะ
สองปีครึ่งไป
บอแล้วเนาะสองปีสองเดือน
ปีสองเดือน
มันจะได้ปีเดียวมาอยู่ลำเฮานี่
เอออย่าเล่นน้ำลายอย่าเล่นน้ำ
ปีเดือนนายความผุนสี่เมษาเขา มีนาหรือเมษาวะขอเบียวนะเมษาดิเนาะ เออ เมษา เออ อร่อยไหม อร่อยไหมคะ อย่าเปียกเลยเห็นไหมบอกว่าเปลี่ยนสีนะบัดนี
มันจะเปลี่ยนสีมันจะเปลี่ยนสีไว้แต่น้อย
้ เอ อ ซื้อเลยค่ะเฝ้าซื้อเลยค่ะพี่น้องเสียเปลี่ยนสีได้
เปลี่ยนสี
จากสีขาว
เสียเปลี่ยนสี
ดำ
มันจะเป็นขาวดำทันทีค่ะตอนนี้